เอาละกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอังกฤษกันด้วยนะครับล้อเล่นล้อเล่นชาวไทย วันนี้ก็จะทำคลิปฉลอง ฉลอง ฉลอง ฉลองสิบ subscriber โอ้ว้าว โอเคไปกันเลย ชื่อเกมว่า Granny นะไม่รู้จะมี เออคุณยายแก่ๆโง่ๆอยู่เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นจุนคุณยายผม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 หิวเค้กเฉยๆคุณยาย โอ้ยเปิดมาก็ตายซะละยังไม่ทันทำอะไรเลย คือแค่จะสำรวจรอบบ้าน คุณยาย คือคือแบบวิ่งเล่นในบ้านร้านชายวิ่งเล่นในบ้านอย่างนั้นเหรอ ก็เอาสากกระเบือมาตี เอาล่ะ ในนี้มีอะไรไหม โคตรสกปรกเลยป้า เออแล้วมันอ้ายโอ้ day สามสละแม่ม เล่นแค่นี้ day สามแล้วเหรอเดี๋ยวสิเพื่อน จะรีบร้อนกันไปหรือเปล่า เอาล่ะคราวนี้ผมจะได้แบบโปรแล้วนะ เอาล่ะป้าสวัสดีครับ ป้า เจอป้าต้องแอบจำเอาไว้ เจอป้าต้องแอบท่องไว้ในใจ เจอป้าต้องแอบ เจอป้าต้องแอบ ประตูล็อกไปละไปละไปละป้าอยู่ไหนวะ ไอ้ป้า ไอ้ อะไรอะ power box ครา electricity แบตเตอรี่อ่ะ เจอป้าต้องแอบเอาแอบไม่ทันละป้าจะครบห้าวันแล้วเนี่ยโอ้โห หน้ามันนอนเลือดแล้วอะ โอ้โห เพิ่งอ่านมาได้สองนาทีหน้าน้องเลือดแล้วอะโอ้โห เอาละต้องเล่นแบบโปรจริงๆแล้ว เจอป้าต้องแอบ จำมาไว้ เพราะฉะนั้นถ้าป้าอยู่ตรงนี้เราก็ต้องลงไปข้างล่างไอ้ มันโผล่มาจากไหน เจอป้าต้องแอบ เจอป้าต้องแอบ เจอป้าต้องแอบแอบที่ไหนล่ะเฮ้ย ก็ต้องเริ่มใหม่อ่ะ อืมช่างมันเถอะ เบสิกของการเอาตัวรอดที่นี่ อย่าส่งเสียงดังเข้าใจไหม ก็ตอนข้างแรก เปิด เปิด ไม่มี เอาละนะ ตอนนี้หลังจากที่ผมสังเกตป้าน่าจะอยู่ข้างล่างเสมอ งั้นแล้วเราจะเล่นแบบวิธีที่ดีที่สุด คือการแอบ ป้ามาหรือยังวะ ป้าโอ้ยจะปะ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 ปริงปี้โอ้โห ป้าแคมป์อยู่หน้าห้องเลยปะเนี่ยนะครับ ป้าครับ ป้า เอาละ ป้า ป้า เฮ้ยเอ้ยจะปะจะจะปะจะเฮ้ยเล็บ ไอ้ป้า ไม่มีใครอยู่ทั้งนั้น วัดเฮ้ยอย่าอ้า เก๋แล้วนะป้าเส้นเอ็นป้ายังดีอยู่เหรอฮะ ถ้าผมถามจริงเถอะ นะ โอเค อ่ะฮะ เราจะต้องหยิบแล้วก็โยน อืม เกรียน วิธีการเกรียน ฮ่าฮ่า อะไร ป้า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น ไม่มีใครอยู่ในห้องนี้ ป้า ป้าหูหนวกตาบอด ป้า หน้าป้า หูหนวกไม่พอ เดินช้าอีก ป้าไปยังวะ อ่าฮะ ป้ากลับมานี่ โอ้ป้าโง่ซะละ ป้าไปไหนผมไปด้วย ป้า อ่าโอเค ป้าไปละ ไป ทางสะดวก ห้องนี้คือห้องอะไรวะ ห้อง ว้าว cutting peeler อะไรวะเนี่ย ในนี้มีอะไรหรือเปล่า ไม่เห็นมีอะไรเลยเนี่ยนะ เออ ในนี้มีอะไรไหม เนี่ย คัตเตอร์นี่ใช้ตรงไหนวะเอาย่อย่อ ถ้าจะไม่ผิด น่าใช้ตรงนี้แหละ เออ นี่ เออทำเสียงดังอีกแล้ว เอาเอาป้ามาแล้ว เดี๋ยวรอป้ากัน ป้ามาเนี่ย ป้า ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีอะไรในรูนี้ ป้า หูหนวกตาบอดจำเอาไว้ หูหนวกตาบอด นั่นแหละ ป้าบอกแล้วเชื่อผม หูหนวกตาบอดนะ ป้า เล่นตามละคร มีค้อนด้วยว่ะ ป้าขึ้นไปได้แล้ว ป้าอย่ามัวอย่ามัว ผมขอโทษด้วยนะที่มันตัดตัดไปเพราะว่าเมื่อกี้นี่การความจำไม่พอนะ โอเค แต่ตอนนี้พอละ ไปกันเลย ผมเห็นไอ้รูปภาพโง่นี่มันนานแล้วมันทำอะไรได้บ้าง อันนี้ค้อน ค้อนทำอะไรได้บ้างฟะ ไปเนี่ย โอ้ย โอ้โห นี่ยืนขวางเลยนี่ แอบ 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 แอบเผื่อป้ามา เดี๋ยวป้ารู้ว่าขโมยของในบ้านเขา ป้าเขาไม่น่าจะมานะก็ทางสะดวกแล้วงี้ เอาละป้า ไม่มีอะไรทั้งนั้นบอกเลย น่าไปยังวะ ไปแล้วแหละเออ งั้นก็ได้เวลาขึ้นไปชั้นบน วางกับดักไว้ด้วยป้า ป้า ผมต้องขอโทษด้วยนะที่คลิปมันมันตัดไปมา มันอาจจะทำให้หลายคนรวมถึงผมด้วยที่รำคาญนะ แต่ขอโทษจริง ๆนะครับ มีเอ่ออะไรหลาย ๆ อย่าง ชิบละ ชิบละ แอบแอบ แอบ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  แอบในนี้ได้ป่าวะแอบในนี้ป่าวะ ก็ดีครับ เฮ้ไอ้ป้าโง่ ป้าก็ทำได้แค่นี้แหละ บอกเลย ป้า โอ้โหวางกับดักไว้ด้วย ป้ากับดักทำอะไรผมไม่ได้ชิบละ ชิบละ ชิบล็อก ชิบล็อก ชิบล็อกจุ๊บจุ๊บ ป้าป้าป้าไม่มีใครอยู่แถวนี้ป้า ป้า ผมคือผี ป้า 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 เอ้ย มาดิ มาดิอ้า